วันนี้แก้วจะพาทุกท่านมาคำตอบกันว่าอุปกรณ์หุ่นเชิดลาวาลูนเล่นบนบ้าน สิบเอ็ด ดีไหม แก้วจะเล่นหุ่นเชิดลาวาลูนกับสูตรอีกสี่สูตร มาดูกันว่ามาเล่นดีหรือไม่ ไปดูกันเลย ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับบ้าน สิบเอ็ด ของแก้วนะครับ เป็นบ้าน สิบเอ็ด ตันเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์หุ่นเชิดลาวาลูนเลเวลสิบห้าเลยนะครับ แก้วก็ใส่เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ชม สี่สูตรนะครับ โดยสูตรแรกจะเป็นการใช้ฐานอีเวนต์ก่อนนะครับ ก็จะเป็นสูตรลาวาลูนครับ มาดูกันว่าถ้ามันไปด้วยกัน มันจะโหดแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวาลูนในอีเวนต์แล้วก็หุ่นเชิดลาวาลูนนะครับ น่าจะเข้ากันได้ดีไม่น้อยเลยนะครับ แก้วเอาอุปกรณ์นะครับเป็นคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวและบอลน้ำแหลมนะครับ ส่วนควีนไปกับลูกธนูแช่แข็งและลูกธนูยักษ์ครับ ส่วนปูนะครับไปกับคัมภีร์มตะแล้วก็หุ่นเชิดลาวาลูน แก้วจะไปปล้นให้ชมกันนะครับ ก็จะดูบ้านที่โหดหน่อยเนาะ เจอบ้านแล้วนะครับเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วจะโจมตีชมกันนะครับ เราเป็นบ้าน สิบเอ็ดนะครับ แก้วมาตีบ้าน สิบสองครับ ก็ก็คือว่าเรามาตีบ้านสูงกว่าหนึ่งเลเวลนะครับ เพราะว่าพอขึ้นด้วยศูนย์ครับ เรามักจะเจอแต่บ้านสูงกว่านะครับ ก็จะแทบไม่เจอบ้านที่เลเวลเท่าๆกับบ้านเราแล้วเนาะ ฉันก็จะเข้าไปนะครับ ก็อาจจะต้องดูเครื่องกวาดอากาศก่อนนะครับ เป่าเข้าหากันแบบนี้นะครับ ฉะนั้นแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าไปนะครับ โดยแก้วพังป้อมพูก่อนเลย แก้วคิดว่าแก้วพังป้อมพูด้านล่างนะครับ โดยใช้ควีน แก้วจะปล่อยควีนลงไปนะครับ และยิงลูกธนูไป ก็จะโดนป้อมพูสองป้อมเลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับ แบบนี้เราเข้าด้านซ้ายได้ แก้วปล่อยคิงไปด้านบนนะครับ เป็นตัวตัดทาง และใช้ลาวาลูนนะครับ เป็นนักกระดานด้านซ้าย ปล่อยลูกกระจอกน้ำแข็งลงไปนะครับ ปล่อยปูเรือเหาะเข้าไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ เพื่อที่จะเป็นอมตะนะครับ แล้วก็ปล่อยลาวาลูนออกมานะครับ แบบนี้เลย ก็จะเข้าไปพังบ้านนะครับ แก้วใช้ยาบ้าลงไป และแก้วใช้น้ำยาโคลนไปที่ลาวาลูน แบบนี้เลยนะครับ ก็จะโคลนลาวาลูนออกมา แล้วก็จะโจมตีนะครับ โดยเราไปด้านขวา แล้วก็ลาวาลูนไปด้วยกันนะครับ แก้วไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นของเรานะครับ ที่เสกออกมา มันปนกันมั่วไปหมดเลย ก็เห็นแล้วง่ายนะครับ ก็ถือว่าถ้าเล่นกับสูตรลาวาลูนครับ มันจะได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าแก้วก็รู้นะครับว่าอีเวนต์มันเหลืออีกประมาณ สิบ วันนะครับ ฉะนั้นแก้วก็จะเอาสูตรอื่นๆด้วยนะครับ ที่เป็นสูตรสายอากาศ มาให้ผู้ชมได้ลองชมกันนะครับ เพื่อที่จะตัดสินใจนะครับว่าแก้วว่าส่วนใหญ่ในแรกมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัดสินใจจะอัปเกรดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ตอนนี้แก้วใช้ลาวาลูนนะครับ สามารถที่จะเอาบ้าน สิบเอ็ด มาตีบ้าน สิบสอง ได้สามดาวนะครับ นี่เป็นอะไรที่โหดมากเลยนะครับ ยังยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายคิงด้วยนะ แก้วใช้ท่าไม้ตายคิงเลยนะครับ ก็ยิงบอลนำแหลมไปนะครับ แล้วเราก็คว้าสามดาว วันนี้แก้วตั้งใจว่าแก้วจะไม่ตัดคลิปนะฉะนั้นแก้วจะกลับไปที่บ้านครับแล้วก็จะตีชมกันต่อนะครับในสูตรที่สองแก้วเลือกที่จะใช้มังกรและแมวสายฟ้านะครับสูตรนี้นะครับจะเป็นการใช้มังกรล้วนเลยนะครับบางท่านอาจจะใส่บอลลูนเข้าไปเพิ่มนะครับเป็นตัวเช็คกับดักเป็นตัวแท้งอะไรก็ตามนะครับได้หมดเลยแต่แก้วจะถนัดมังกรล้วนมากกว่าแล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับแก้วใช้สายฟ้าหกขวดครับเพื่อที่จะพังป้อมผู้สองจุดนะสองป้อมนะครับเพื่อแล้วเราใช้ควีนยิงลูกธนูยักษ์ไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะเข้าไปพังป้อมผู้ได้สองป้อมสายไฟสองป้อมก็รวมเป็นสี่ป้อมพังหมดนั่นเองอยู่ที่ว่าเราจะยิงได้แม่นไหม แล้วก็น้ำแมวบ้านนะครับแก้วไปหนึ่งขวดยาแช่สามขวดนะครับสุดนี้ถ้าเราเจอบ้านสิบเอ็ดนะครับแก้วแนะนำว่าให้ใช้ศิลาจอมถล่มนะครับแล้วก็ใส่มังกรกับบอลลูนไปเพราะเราไม่ได้พังบ้านเนาะแต่ถ้าเราเจอโจมตีบ้านสูงกว่านะครับเป็นบ้านสิบสองแก้วแนะนำว่าให้ใส่บอลลูนล้วนยาบ้าแล้วก็เดินเหาะไปพังบ้านนะครับจะง่ายกว่า แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะไปตีชมกัน แก้วยังไม่ได้ผลิตฐานเนาะเดี๋ยวมันไม่ผลิตนะครับต่อไปแก้วจะใช้มังกรไฟฟ้านะครับและสุดท้ายเราจะเล่นสูตรลาวาลูนนะครับสุดยากเลย โอเค เรามาลุยกันนะครับแก้วจะหาบ้านที่โหดหน่อยเนาะ เจอบ้านแล้วนะครับเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยนะครับการเล่นมังกรก็ดูนะครับว่าเครื่องกรองอากาศครับมันเป่าไปด้านไหนจะภาพนะครับมันเป่าไปด้านซ้ายบนครับกับซ้ายล่างนะครับฉะนั้นทางที่เข้าได้นะครับคือด้านขวาบนกับขวาล่างครับที่จะปล่อยลงไป แล้วก็เราจะยิงลูกธนูไปนะครับแก้วคิดว่า เราจะยิงลูกธนูไปนะครับหาทำเลอยู่นะ แก้วมองว่าบริเวณด้านซ้ายก็น่าจะได้นะครับ ด้านขวาก็ได้นะครับเอาเป็นด้านขวาละกันก็จะปล่อยยิงเยอะหน่อยเนาะแบบนี้นะครับลงไป โดนสองป้อมไหมโดนแค่ป้อมเดียวนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้วใช้สายฟ้านะครับลงไปด้านซ้าย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แก้วปล่อยลงไปด้านซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สามพอแก้วจะเข้าด้านขวาบนครับเดี๋ยวมังกรโจมตีป้อมพูอันนี้ได้ เราใช้มังกรครับเป็นหน้ากระดาน แล้วก็ใช้ปูลงไปนะครับเดี๋ยวบ้านจะใช้เลยก็ได้นะครับแต่แก้วจะใช้จังหวะสำคัญแก้วใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วก็แก้วใช้ skill คัมภีร์มตานะครับพอเรือเหาะจะออกไป และแก้วปล่อยยาบ้าไปด้านขวานะครับแก้วใช้ยาแช่ไปที่บ้านนะครับเพื่อที่จะพังบ้านให้ได้นั่นเองและแก้วใช้ยาบ้าไปตรงกลางครับลาวาลุนออกมาแล้วนะครับแต่จะตายค่อนข้างไวนะครับมันไม่ค่อยอึดเท่าไหร่เนาะถ้าเจอลูกโป่งสีดำนิดหน่อยนะครับก็จะพังลงไปแล้วนะครับแก้วลืมไปคิงลงไป พลาดเลยนะครับพลาดเลยแต่เราเข้าไปต่อนะครับมังกรไปด้านขวาแก้วใช้แช่นะครับลงไปได้แก้วแช่ไปที่เสาลาวาเส้นเดียวนะครับด้านใน แล้วก็ลาวาลูนครับยังเหลืออยู่ด้านบน จะลงมานะครับส่วนมังกรไปด้านขวานะครับตอนนี้ทางของเรานะครับออกข้างครับไม่เข้าตรงกลาง ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงมามังกรก็จะขึ้นไปนะครับมังกรเข้าไปไหวไหม แกคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะไม่ไหว เรามาดูกันครับว่าคิงที่อยู่ด้านซ้ายนะครับจะช่วยได้มากหรือเปล่ามังกรเข้าไปแล้วนะครับแต่ปัญหาคือมันมีสารวาเส้นเดียวนะครับที่อยู่ด้านใน แล้วก็ทำการโจมตีมังกรได้ทุกตัวเลยนะครับแก้วใช้ทำให้ตายคิง ก็จะเสกบอลนำแหลมออกมานะครับแล้วพุ่งไป และคิงก็ตายลงไปนะครับสรุปว่าเราเล่นด้วยมังกรนะครับไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับอาจจะยากเกินไปและผังบ้านก็เป็นผังบ้านสิบสองที่เกือบเกือบตันแล้วนะครับทำให้เราเล่นยากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในสูตรที่สามครับว่าจะเป็นยังไง โดยสูตรที่สามครับเราจะใช้มังกรไฟฟ้านะครับแก้วก็จะเอาสูตรนี้ไปนะครับต่อไปเป็นลาวาลูนนะครับเดี๋ยวเรามาดูมังกรไฟฟ้ากันนะครับว่าจะได้สามดาวไหม ฐานแคนและน้ำยาที่ใช้นะครับยังคงเป็นเหมือนเดิม แล้วก็แก้วจะใช้การซื้อเวลานะครับโดยกดเพชรไปเลย แล้วก็เราไปโจมตีกันครับหวังว่าจะเจอบ้านที่แข็งๆแล้วก็ทดสอบเราได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้สามดาว เดี๋ยวแก้วหากันต่อนะครับแก้วต้องมั่นใจนะครับว่าแก้วจะตีได้นะครับบ้านนี้ครับน่าสนใจนะครับเป็นบ้านสิบสองครับที่มีผู้กล้าครับเป็นโลตันครับแต่คิงไม่อยู่แต่แก้วขอตีละกันไม่งั้นเดี๋ยวจะกดหานานเกินไปนะครับเราจะเข้าไป แล้วก็จะดูป้อมพุก่อนครับมันอยู่แบบครบส่วนเลยนะครับแล้วก็เครื่องกดอากาศนะครับเป่าเข้าหากันแก้วว่าเราเข้าด้านซ้ายบนน่าจะดีนะครับได้ป้อมอินทรีก่อนฉะนั้นครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ควีนยิงลูกธนูนะครับไป จะทางด้านขวาไปนะครับเดี๋ยวแก้วจะ ใช้ ควีนลงไปนะครับยิงลูกธนูไปได้สองป้อมไหมได้แค่ป้อมเดียวนะครับแก้วไม่ค่อยแม่นเลย และแก้วเปิดคิงนะเป็นตัวแทงให้ควีนแต่ควีนจะตายลงไปแล้วนะครับเราใช้บอลลูนเช็คกับดักก่อนครับไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วเป็นมังกรไฟฟ้า บอลลูน ปูเรือเหาะเข้าไปนะครับจากนั้นแก้วใช้ยาบ้าลงไปสองขวด และใช้ skill คัมภีร์มันตานะครับเสกลาวาลูนออกมา เราแช่ไปที่บ้านนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแก้วใช้ ยาแช่นะครับลงไปที่บ้าน แล้วก็จะเข้าไปนะครับลาวาลูนตายลงไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ไปเช็คกับดักให้เราเนาะเราเหลือยาบ้านะครับที่จะใช้ไปกับ มังกรไฟฟ้านะครับเราก็ใช้ใช้แช่ไปนะครับเราไปต่อนะครับดูเหมือนว่าเราจะเหลือคิงนะที่อยู่ด้านบน และคิงจะลงมานะครับเราเจอเสาลาวาหลายเป้าหมายนะครับไม่ต้องกลัวเนาะฉะนั้นแก้วจะยังไม่ใช้น้ำยาแช่ไปนะครับคิดว่าแก้วฝืนใจนะครับรออีกหน่อยละกัน แก้วว่าเราเข้าไปนะครับแบบนี้แต่มันจะตายลงไปแล้วเนาะก็ปล่อยมันไปละกัน แล้วเดี๋ยวแก้วใช้น้ำยาบ้านะครับลงไป ตรงนี้นะแก้วใช้ยาบ้าลงไป แล้วก็จะ ยิงไฟฟ้าเข้าไปนะครับสูตรนี้อาจจะต้อง control หน่อยเนาะแก้วใช้แช่นะครับลงไปด้านบนแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับเป็นคิงจะยิงบอลนำแหลมไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีคิงก็จะพังได้นะครับแล้วก็ลงไปด้านล่างเราก็จะคว้าสามดาวได้นั่นเองก็เราโจมตีบ้านสิบสองที่เป็นบ้านสิบสองเกือบตันแล้วนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่หุ่นใช้ได้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับแก้วว่าอุปกรณ์หุ่นเชิดลาวาลูนนะครับมันก็พอช่วยได้นะครับเพราะมันจะพุ่งไปก่อนนะครับทำให้มันจะไปเช็คพวกกับดักลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำนะครับและทำให้พวกมังกรไฟฟ้ามังกรครับมันปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองอันนี้แก้ว่ามองมองว่าเป็นข้อดีนะเป็นตัวเช็คกับดักให้เรานะครับ แล้วก็เป็นตัวแทงไปในตัวด้วย ต่อไปนะครับแก้วจะเล่นสูตรนี้เลยนะครับเป็นสูตรลาวาลูนนะครับแต่แก้วไม่ได้ใช้ซูเปอร์ธนูล่องหนลาวาลูนนะครับแก้วจะใช้สูตรซูเปอร์พ่อมดล่องหนลาวาลูนนะครับฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนทหารก่อนนะครับแก้วเอา เอลบ้าไปเนาะเดี๋ยวแก้วใช้ เดี๋ยวแก้วจะใช้ ซูเปอร์พ่อมดก่อนเลยนะครับมันจะไปได้สามตัว และแก้วใช้ ธนูห้าตัวแล้วกันครับไม่รู้ว่าเสกเขาใช้อะไรกันครับแก้วไม่ค่อยได้เล่นใช้ยาป้าแล้วก็เรือเหาะนะครับแบบนี้เลย จากนั้นครับแก้วดูก่อนนะครับว่าแก้วใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง คิงเราไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลนำแหลมนะครับและควีน ควีนแก้วคิดว่าเราไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่า เราใช้ลูกธนูแช่แข็งไหม แก้วคิดว่าเราไม่ได้ใช้นะครับฉะนั้น เราใช้ลูกธนูแช่แข็งแต่เราจะไม่ใช้ลูกธนูยักษ์นั่นเองขออภัยด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์นะครับเราใช้คัมภีร์มตะแล้วก็หุ่นเชิดลาวาลูนน่าจะดีเนาะ น่าจะครบแล้วนะครับฉะนั้นแก้วก็เช็คครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันแก้วมีน้ำยาล่องหนอยู่ห้าขวดนะครับที่ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกันนะครับ โอเคเราได้บ้านหลังนี้แล้วนะครับก็จะเป็นบ้านที่หุ่นใช้ได้เลยนะครับก็ได้เลยนะครับเราจะเข้าไป เราจะโจมตีตรงไหนนะครับตรงนี้น่าจะยากนะครับแก้วว่าบริเวณด้านบ้านครับด้านขวาน่าสนใจนะครับน่าสนใจด้านซ้ายก็น่าสนใจนะครับเป็นเสาลาวาแต่มันมีเอ็กโบคุมอยู่หมดเลยนะครับฉะนั้นแก้วจะเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ลึกไหม เอาเป็นว่าแก้วเข้าบริเวณด้านขวานะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้ แก้วว่าแก้วปล่อยลาวาเป็นตัวแทงได้ไหม น่าจะได้เนาะใช้แก้วปล่อยลาวาลงไปนะครับแล้วใช้บอลลูนเรือเหาะเข้าไปนะครับเราใช้ น้ำยาล่องหนลงไปนะครับไม่ค่อยถนัดเลยนะครับเล่นแต่ซุปเปอร์ธนูล่องหน เราจะลูกโป่งนะ เราใช้เททหาร ปล่อยยาป้าล่องหน โอเค ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เราเหลืออีกหนึ่งขวดนะครับที่ใช้ได้ เราปล่อยลงไป โดนไหมโดนนะ ได้ป้อมมินซีไหม อ่าป้อมมินซี ยังไงจ๊ะ ดูเหมือนว่าจะได้นะครับถือว่าดีเลย ฉะนั้นครับถ้าเราเล่นนะครับแก้วแนะนำว่าให้เราเข้าไปที่ป้อมโจมตีแบบกระจายก่อนนะครับคือสารวาหลายเป้าหมาย แก้วก็ใช้มังกรน้อยจากทางด้านขวานะครับแล้วก็ปล่อยโกแข็ง ระเบิดลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ใช้คิงควีนเข้าไปนะครับแบบนี้ โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดนะครับลงไปด้านใน แก้วปล่อยระเบิดแก้วปล่อยแช่ไปเลยละกัน เพื่อที่จะเปิดกำแพง ได้ไหมไม่ได้ครับฉะนั้นแก้วใช้ท่าไม้ตายคิง แล้วก็โจมตีด้านในนะครับแบบนี้เลย คิงก็จะเข้าไปนะครับเราจะเข้าไป เอาเป็นว่าแก้วใช้ท่าไม้ตายของปูตอนต้นเลยละกัน ก็เราใช้ลาวาลงไปนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูนลงไปนะครับแก้วเหลือไว้สักสิบตัวนะครับปล่อยมินเนี่ยนลงไป ปล่อยปูลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แก้วจะใช้ ท่าไม้ตายคัมภีร์มตานะครับเสกลาวาลูนออกมานะครับเราได้เล่นลาวาลูนกับสูตรลาวาลูนแล้วนะครับเป็นของดีเลยนะครับเราใช้ บอลลูนครับลงไปด้านบน ลาวาลูนเป็นตัวแทงให้นะครับ สมกับการที่มันเป็นตัวละครตัวนี้เลยเนาะก็คือลาวาลูนนะครับแก้วใช้เพิ่มเลือดลงไป แก้วใช้วิ่งไวลงไปด้านขวานะครับแบบนี้เลย และแก้วใช้บอลลูนลงไปหมดแล้วนะครับทำให้ด้านขวาไม่มีตัวที่จะโจมตีนั่นเองเราปล่อยวิ่งไวลงไปนะครับแก้วใช้พ่อมด มินเนี่ยน ลงไปนะครับแบบนี้ปล่อยคนเถื่อนลงไปนะครับแล้วก็จะโจมตีทิ้งยาพิษไปนะครับแล้วก็ได้สามดาวบ้านสิบสองที่โหดใช้ได้เลยนะครับแก้วว่าสูตรนี้แหละที่จะเป็นสูตรที่เหมาะกับลาวาลูนนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าแก้วมีความคิดเห็นยังไงกับสูตรลาวาลูนนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเล่นถ้าคุณผู้ชมจะแลกหรือว่าจะอัปเกรดนะครับก็เดี๋ยวแก้วมาสรุปให้ชมกันนะครับว่าแก้วคิดอย่างไร คือแก้วเอาตรงๆแก้วก็มองว่าลาวาลูนมันมันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นนะครับถ้าคุณผู้ชมเลือกที่จะเล่นกับสูตรอย่างลาวาลูนครับไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามครับจะเป็นซุยลาวาลูนแซปลาวาลูนครับหรือว่าจะเป็นซูเปอร์พ่อมดลาวาลูนครับซูเปอร์ธนูล่องหนลาวาลูนครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับแก้วว่าเล่นกับหุ่นเชิดลาวาลูนดีมากๆเลยนะครับเพราะมันจะเป็นตัวแทงให้นะครับมาจาก ลาวานะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้สูตรนี้นะครับแล้วเราไปใช้อย่างมังกรไฟฟ้านะครับหรือไปใช้กับมังกรนะครับแก้วว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับด้วย nature ของลาวาลูนครับที่มันจะพุ่งเข้าไป เข้าไปโจมตีกับป้อมผู้ก่อนครับทำให้ จุดหนึ่งมันดีมันดีตรงที่มันจะไปเช็คกับดักนั่นเองแต่ว่าเราก็อยากจะให้มันไปพร้อมๆกันใช่ไหมแต่ว่ามันไปเช็คกับดักก็ดีครับแต่มันจะตายลงไปไวนั่นเอง แก้วเลยมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะนั่นเองแต่อีกสูตรหนึ่งที่เหมาะนะครับก็คือใช้กับสูตรลาวาลูนฐานอีเวนต์ตอนนี้นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรลาวาลูนจริงๆนะที่เป็นสูตรลาวาลูนนะครับท่านใดที่จะเล่นก็แก้วแนะนำนะครับว่าอัปเกรดได้นะครับอัปเกรดได้และก็ดูทรงแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่า ไม่รู้เหมือนกันนะแก้วว่ามันอาจจะได้รับการ buff นะในในอัปเดตถัดไปนะหรืออัปเดตเร็วๆนี้นะหรือว่าอาจจะเป็นไม่นานนะเพราะว่าหลายคนก็บ่นครับว่ามันไม่โหดครับอาจจะทำการเพิ่มตัวมานะครับสำหรับเลเวลเก้าบ้านสูงๆครับอาจจะเพิ่มมาอีกสักหนึ่งตัวนะเป็นสามตัวสี่ตัวก็ว่ากันไปเนาะ วันนี้แก้วได้พักผู้ชมนะครับมาทำการเล่น ลาวาลูนครับตัวนี้เลย ก็แก้วอัปเกรดไปเลเวลสิบห้าแล้วนะครับอย่างที่แก้วบอกไปนะครับแก้วไม่ได้อยากจะแลกนะครับแต่ว่าทุก ไอ ดี ของแก้วนะครับที่แก้วมีแก้วจะแลกอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะอัปเกรดให้ตันไว้นะครับเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งแก้วอยากจะหยิบมาทำคลิปก็จะได้อ่ามีให้ใช้นะครับนั่นเองชอบไหมที่แก้วทำคลิปแบบนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะแลกหุ่นเชิดลาวาลูนหรือไม่นะครับหรือว่าแลกมาแล้วและจะอัปเกรดหรือไม่นะครับหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับส่วนตัวแก้วแก้วจะอัปเกรดเอาไว้นะครับเพราะว่าแก้วจะเอาไว้ทำคอนเทนต์นั่นเองแล้วก็ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ